อ่าก็ขอ สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ อ่าวันนี้นะคะ เรามีนัดกันนะคะเรามีนัดกันหนึ่งทุ่มนะคะกับครูส้มนะคะจะมาเฉลยแนวข้อสอบ วิชาภาษาอังกฤษนะคะจะมาเฉลยแนวข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษสองข้อวันนี้นะคะ หัวข้อในวันนี้ก็ยังเป็นในเรื่องของ structure ก็คือโครงสร้างภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษนะคะไม่ยากถ้าเกิดเรารู้จักโครงสร้างของมันนะคะไม่ยากเลยถึงแม้เราจะไม่รู้คำศัพท์นะ อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนใครเข้ามาแล้วทักทายครูส้มได้เลยนะคะใส่ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดมาด้วยนะคะ อ่ามีใครได้คำตอบแล้วบ้างส่งมาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเฉลยพร้อมกันเนาะ จะเป็นข้อเก้ากับข้อสิบนะคะ หัวข้อก็ยังเป็น structure อยู่ โครงสร้างประโยคตัวนี้นะคะถ้าจะเป็น grammar มันจะกว้างมากเลยนะคะมันจะกว้างมากเลยในเรื่องของ grammar แต่ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ว่ามันจะมีข้อสอบที่เคยออกเนาะมันก็จะออกอยู่บ่อยๆนะคะแต่ถ้า แต่ถ้าจะให้ดีก็คือพวกเราต้องมีพื้นฐานนะคะมีพื้นฐานเราถึงจะเจอข้อสอบแบบไหนเราทำได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะพื้นฐานก็คือเกี่ยวกับ grammar ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ parts of speech นะคะส่วนประกอบของคำและก็ประโยค นะคะพวกพวกเราถ้าจะสอบวิชานี้นะคะต้องไปดูเรื่องของ parts of speech นะคะส่วนประกอบของคำและประโยคก็เหมือนภาษาไทยนะคะภาษาไทยก็มี คำนามใช่ไหมคะคำนามคำกริยาคำกริยาวิเศษพวกนี้เหมือนกันหมดเลยนะคะเพราะว่าคำเหล่านี้จะอยู่ในประโยคภาษาอังกฤษหมดเลยถ้าเรารู้ว่าคำนี้มันทำหน้าที่อะไรนะคะคำนี้ทำหน้าที่อะไรในประโยคแล้วเราก็จะแปลได้นะคะแปลได้ง่ายๆเลยสวัสดีค่ะคุณนิว อ่าคุณนิวเข้ามาก่อนคนแรกเลยหรือเปล่าคะ อ่า ทักทายกันได้นะคะ มาให้กำลังใจครูส้มเนาะ สิบสองคนแล้ว <laughs> วันนี้ไม่ขอไม่เยอะค่ะสักห้าร้อย <laughs> ขอเข้ามาดูสักห้าร้อยคนเนาะดูไลฟ์สด อ่า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคำคมครูส้มก็คือนะคะ The best way to predict the future is to invent it. The แปลว่าอะไร the the best way ก็คือทางที่ดีที่สุด to predict ก็คือในการทำนาย the future อนาคตนะคะ ทางที่ดีที่สุดในการทำนายอนาคตก็คือ is to invent it ก็คือการที่เราสร้างสร้างสิ่งที่เราอยากให้เป็นนั้นสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะ สร้างขึ้นมาด้วยตัวเองอ่าคำคมครูส้มวันนี้นะคะอ่าถ้าเราอยากได้สิ่งไหนเราก็ต้องสร้างสิ่งนั้นนะคะ อย่างที่พี่แป้งบอกเนาะว่าจุดมุ่งหมายเราคืออะไรนะคะ จุดมุ่งหมายเราคืออะไร สอบให้ผ่าน สอบให้ได้ การที่เราจะสอบให้ผ่านสอบให้ได้ เราก็ต้องอ่านหนังสือสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ถึงใครจะเคยผิดหวังมาแล้วนะคะ ก็เก็บความผิดหวังนั้นเป็นประสบการณ์นะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยสอบเลย เราก็สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนวันหนึ่งนะคะ จนวันหนึ่งเราก็จะถึงเขาเรียกว่าจุดประสบผลสำเร็จนะคะ จุดที่จะถึงเส้นชัยนะคะ อ่า อ้าว มี อ่า ทักทายครูส้มได้นะคะ ครูไม่เห็นคอมเมนต์ เห็นอยู่คนเดียว โอเค เดี๋ยวเราไปเฉลยกันเลยเนาะ อ่า วันนี้โจทย์อาจจะยาวนิดนึงเนาะ นะคะ มันจะมีสอง สองช่องให้เติม มีสองช่องให้เติมนะคะ อันนี้เป็นการปูพื้นฐานให้นะคะ ลินีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลินีปัตตานีนะคะ โอเค อ่า พวกเราอาจจะเห็นโจทย์เนาะ บางคนครูส้มก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนนั้นจะมีพื้นฐานมาประมาณไหนเนาะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็มีหลายระดับแล้วเนาะ แต่ว่าข้อสอบมันก็เป็นข้อสอบตัวเดียวกันนะคะ ตัวเดียวกันหมดเลย ฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานมากพอนะคะ การที่เราจะมีพื้นฐานมากพอ เราก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆ ใช่ไหมคะ อ่านหนังสือเยอะๆ ทำข้อสอบเยอะๆนะคะ มันก็จะเป็นความรู้ที่เราจะไปเผชิญกับข้อสอบได้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณอัน กทม ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อ่ะ เราเห็นโจทย์นะคะ เราเห็นโจทย์ เป็นยังไง เจอโจทย์แล้ว พอจะเดาได้ไหมคะ อ่า พอจะเดาได้ไหมเอ่ย เหมือนข้อสอบเมื่อวันอ่าวันอังคารหรือวันพุธที่แล้วเนาะ คล้ายๆกันเลย โครงสร้างตัวนี้สิ่งอื่นที่เราจะทำนะคะ เราดูโจทย์ก่อนเลย เราดูโจทย์ก่อนเลย My older brother จุดๆ a doctor and จุดๆ a good job อ่ะ ตัวนี้เขาวัดอะไรเรา เขาต้องวัดอะไรเรานะคะ ตัวนี้มันเกี่ยวกับโครงสร้างภาษาอังกฤษเนาะ โครงสร้างของมันก็คือ my older brother เนี่ย อ่า ก็คือพี่ชายของฉันเนี่ย อ่า my ก็คือของฉัน older ก็คือแก่กว่า แสดงว่าต้องเป็นพี่ชายนะคะ พี่ชายของฉันเนี่ย จุดๆ a doctor and a good job เราไปดูตัวเลือกนะคะ A is have แสดงว่าเขาให้ใส่อะไรคะ ในนี้คือเขาให้ใส่ verb ใช่ไหมอ่า เขาให้ใส่ verb แล้วนะคะ is has C look like have D look like to have นะคะ อ่ะ สิ่งแรกที่เราควรทำก็คือ เขาวัดอะไรเรา เขาจะวัดโครงสร้าง อ่า โครงสร้างภาษาอังกฤษ สิ่งแรกที่เราทำคือดูประธานก่อน ประธานคืออะไรคะ อ่า my older brother my older brother พี่ชายเนี่ย เป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์ อ่า เป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์ อ่า เป็นเอกพจน์นะคะ ก็คือครูจะใส่ อ่า ครูส้มจะใส่แทน s ละกันเนาะ ประธานหนึ่งคนนะคะ ประธานหนึ่งคนนะคะ จะใส่ s หนึ่งนะคะ ก็คือประธานเอกพจน์นั่นเอง อ่า โอ๊ยปากกามันสีเดียวกันเนาะ เดี๋ยวมองไม่ชัด ชัดไหม อ่า แล้วตัวนี้มันเป็น verb เขาให้ใส่ verb a doctor and แล้วก็ verb อีกนะคะ แสดงว่าเราต้องใส่ verb ตัวไหนนะคะ เราก็วิธีการนะคะ เราเห็นแล้วมันเป็นประธานเอกพจน์ ฉะนั้น verb มันจะต้องผันตามประธาน verb จะต้องผันตามประธาน verb จะต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ เป็น verb ช่องที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็คือ verb เอกพจน์นั่นเองนะคะ verb เอกพจน์ตัวนี้จะไม่ใส่ จะเป็นยังไงเอ่ย อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ a doctor and and อะไรนะคะ อ่าดูตัวเลือกแรก is is ได้ไหม ตัวนี้ is ได้อ่า is ได้ เพราะว่าเป็นประธานเอกพจน์ใช้กับ is เนาะใช้กับ is แล้วทีนี้ have have ตัวนี้ใช้ได้ไหม have ไม่ได้ประธานเอกพจน์อย่างที่ครูเคยเคยอสอนในคาบที่แล้วในข้อที่แล้วเนาะมันจะต้องเติม s ใช่ไหมคะ เอกพจน์จะต้องเติม s ตัวนี้จะต้องเป็น has ฉะนั้นข้อนี้ตัดออกนะคะ ข้อนี้ไม่ถูกนะคะ B is is ได้ไหม is ได้ has อ่า has ได้ไหม has ได้ เจอคำตอบหรือยังคะอ่า a doctor and has a good job ตัวนี้ก็ต้องผันตามประธานเหมือนกัน ประธานต้องเป็น verb ช่องที่หนึ่งนะคะ verb ช่องที่หนึ่งนะคะ หรือประธานหรืออ่ากริยาเอกพจน์นั่นเองนะคะ ตัวนี้ C look like look like เหมือน แปลว่าเหมือนกับ have ตัวนี้ตัดไป have ตัวนี้ตัดไปนะคะ look like ก็ไม่ใช่นะคะ my older brother look like doctor ไม่ใช่นะคะ จะบอกว่าพี่ชายฉันเนี่ยเหมือนเหมือนหมอแล้วก็มีงานที่ดี ตัวนี้จะไม่ไม่เข้ากับประโยคนะคะ ฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ข้อนี้ตอบ B นะคะ is กับ has my older brother is a doctor and has นะคะ has a good job นะคะ อ่า ต่อไป ต่อไปข้อสิบส่งคำตอบมาได้นะคะ อ่า ข้อสิบ ข้อสิบนะคะ my older sister and mother my older sister and my mother อ่า เหมือนกันกับข้อแรกเลยนะคะ ตัวนี้ my older sister ก็คือพี่ พี่สาวนะคะ มีหนึ่งคนก็คือเป็นประธานเอกพจน์ เป็นประธานเอกพจน์อ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวมันมี and ด้วยเนาะอ่า and เราอย่าลืมข้างหลัง my older sister and mother แสดงว่ากี่คนแล้วคะเนี่ย อ่า คนนี้คนหนึ่งคนนี้คนหนึ่งรวมกันเป็นกี่คน เป็นสองคนและแสดงว่าเป็นพหูพจน์และนะคะ เป็นพหูพจน์และนะคะ แสดงว่าเราต้องใส่ verb พหูพจน์เช่นกัน verb พหูพจน์ก็คือ verb ที่ไม่เติม s verb ที่ไม่เติม s นะคะ อย่างที่ครูได้เคยสอนอสอนในคาบที่แล้วเนาะอ่าอย่างเช่นคำว่าอะไรอ่ะอ่า it's go fast ใช่ไหมคะจำได้ไหมอ่า it's go fast อันนี้เป็นเอกพจน์เนาะอันนี้เป็นเอกพจน์ แล้วก็อ๋อ they They go they ตัวนี้ใช้ go ตัวนี้นะคะ ประธานพหูพจน์ใช้กริยาพหูพจน์จะไม่เติม s หรือ es นะคะ อ่าพอจำได้ไหมคะ อ่าส่งคำตอบมาได้เลยนะ ใครตอบได้ข้อนี้ส่งคำตอบมาให้ครูหน่อยเร็ว อ่ะ อ่าส่งคำตอบมาได้เลยนะคะ ข้อข้อสิบตอบอะไร อ่าข้อสิบตอบอะไร A speak นะคะ speak and write ทั้งสองข้อเนี่ย แปลว่าอะไรคะ speak แล้วก็ write speak แปลว่าพูดแล้วก็เขียนนะคะ พี่สาวแล้วก็แม่เนี่ย พูดแล้วก็เขียนเกาหลี ภาษาเกาหลี very well ดีมากนะคะ อ่า เราจะเลือกตัวไหน มันเหมือนกันหมดเลย speak speak write write ตัวนี้ต่างกันแค่มี s กับไม่มี s นะคะ C อ่า คนตอบ B มาแล้วนะคะ อ่า ได้แนวคิดแล้วใช่ไหม อ่า ต่อไปข้อ C write reading write reading reading ตัวนี้นะคะ เขายังไม่ได้บอก ไม่ได้บอกการหรือว่าไม่ได้บอกเอ่อ tense นะคะ ไม่ได้บอก tense เลยนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้บอก tense เลย แสดงว่ามันมันไม่น่าจะเกี่ยวกับ tense ing ใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวกับ tense ing เนาะ อ่า แล้วตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ speaking ก็ไม่เกี่ยวนะคะ ก็ไม่ใช่ แสดงว่าข้อนี้ตัดไปเลย สองข้อนี้ตัดไปเลย ฉะนั้นมีอยู่สองข้อก็คือ A กับ B A กับ B นะคะ ตัวนี้เป็นประธานพหูพจน์นะ ประธานพหูพจน์ เพราะว่ามีสองคน มันมีคำว่า and ด้วยนะคะหนึ่งกับหนึ่งบวกกันเป็นสอง แสดงว่าเป็นพหูพจน์ เวลาเราใส่ verb เราก็ต้องเลือก verb ที่เป็นพหูพจน์ ซึ่ง verb ที่เป็นพหูพจน์จะไม่มี s นะคะ จะไม่มี s ฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ อ่า คุณ เอ่อ คุณจารุณจารุณสอนเหรอคะ คุณจารุณสอนตอบ B ข้อนี้ตอบ B ใช่ไหมคะ อ่า ข้อนี้ตอบ B ก็คือ my older sister and mother speak อ่า and write Korea very well นั่นเอง ข้อนี้คือข้อ B คือข้อที่ถูกนะคะ หลักการไม่ยากนะคะ หลักการไม่ยาก ถ้าเราทราบโครงสร้างของมัน เรารู้ว่าเขาจะถามอะไรเรา เรารู้แนวแล้วมันต้องมาแบบนี้แหละนะคะ เรารู้คำตอบแล้วนะคะ เจอเจอประธานเอกพจน์ เราก็ใส่ verb เอกพจน์ เจอประธานพหูพจน์ เราก็ใส่ verb พหูพจน์แค่นั้นเองนะคะ ไม่ยาก ไม่ยากเนาะ อ่า มีใครสงสัยจะถามอะไรถามได้นะคะ อ่าครูอยากจะฝากนะคะครูส้มก็อยากจะฝากนะคะอ่า พวกอ่ามีคอร์สคอร์สติวนะคะคอร์สติวปูพื้นฐานวิชาภาษาอังกฤษให้นะคะจะอยู่ในคอร์สเลยสี่วิชานะคะพวกเราสามารถสอบถามได้เลยเนาะสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะครูส้มก็จะปูพื้นฐานให้ตั้งแต่ แรกๆเลยก็คือคำนามคืออะไร verb คืออะไรพวกนี้นะคะเราสามารถที่จะนำตัวนี้ไปใช้ในข้อสอบได้เลยนะคะตัวนี้นะคะ part แรกที่ ครูส้มติวในกลุ่มนะคะก็จะเป็น part conversation conversation ตัวนี้นะคะ conversation ตัวเนี้ย จะจะเป็น part ที่เอ่อคิดว่าง่ายที่สุดนะคะตัวนี้ part ตัวนี้นะคะจะง่ายที่สุดแล้วก็สามารถที่จะทำคะแนนได้เต็มสิบเลยนะคะเต็มสิบเลยส่วน part ของ structure structure ก็ไม่ยากนะคะ structure ก็ไม่ยากถ้าอ่าถ้าเรามีพื้นฐานเนาะ พื้นฐาน พื้นฐานดีเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างโครงสร้างเดิมๆนะคะโครงสร้างเดิมๆถ้าเราเรียนแล้วนะคะถ้าเราเรียนแล้วเราก็จับจุดได้เลยตัวนี้นะคะแล้วก็อีก part หนึ่งก็คือ part vocab นะคะ vocab ตัวนี้ vocab เป็นคำศัพท์คำศัพท์ครูส้มจะ list ให้นะคะจะ list มาให้แล้วก็ สามารถนำไปท่องได้เลยนะคะเอาไปท่องได้เลยตัวนี้ท่องสอบได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีการติวติวเข้มเนาะสามเดือน บางคนบอกว่าติวสองวันสามวันได้ไหมได้อะไรไหมสำหรับคนพื้นฐานดีครูส้มว่าน่าจะทำได้เนาะแต่ถ้าใครแบบพื้นฐานไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็แนะนำให้ ให้ติวหรือไม่ไม่พวกเราติวก็ไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมที่เป็นแกรมมาของภาษาอังกฤษนั้นเลยนะคะจะได้ มีความชัดเจนในเรื่องของไวยากรณ์มากขึ้นนะคะแล้วก็อีก part หนึ่งนะคะ part หนึ่งก็คือ reading นะคะ reading reading ตัวนี้นะคะ reading ตัวนี้ก็ ไม่ยากนะคะไม่ยากเพราะว่ามันจะมี อ่าเขาเรียกอะไรมันจะมี เป็น passage มาเนาะเป็น passage มาแล้วเราก็อ่าน จำเป็นต้องแปลทุกตัวไหมถามว่าแปลทุกตัวได้ไหม ไม่จำเป็นต้องแปลทุกตัวเราสามารถที่จะอ่านกวาดกวาดกวาด สายตาไปเขาเรียกว่า scanning การอ่านแบบ scanning แล้วก็ skimming นะคะ skimming อีกรอบหนึ่งแล้วก็สรุปสรุปใจความสำคัญนะคะแล้วก็นำไปตอบคำถามตัวนี้ครูมีเทคนิคให้นะคะอ่าวันนี้ ใครมีอะไรสงสัยสอบถามคุณครูได้นะคะ นะคะ ไม่มีใครสงสัยอะไรเลย <laughs> ตอบได้เนาะบางคนก็เก่งอยู่แล้วเนาะโอเค มีใครตอบ B บ้าง มีคุณวนิดานคุณนิวนะคะคุณนิวแล้วก็คุณตันซินีการซินีหรือเปล่าคะการซินีนะคะ ถูกต้องค่ะวันนี้ครูส้มก็ขอจบการเฉลยแนวข้อสอบนะคะ เกี่ยวกับ structure โครงสร้างประโยคไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมการไลฟ์สดเฉลยข้อสอบนะคะ หรือใครมาดูย้อนหลังก็ขอขอบคุณมากนะคะ ทุกคน วันนี้ครูส้มต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ